การ Linking Remote ของ DJI RC ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์ DJI Phantom Thailand เช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้มาอยู่กับการ Linking Remote ของ DJI RC นั่นเองค่ะสำหรับการ Linking Remote ของ DJI RC ต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาเราจะ Linking Remote กับตัวโดรนรุ่นไหนนะคะ ตอนนี้ต้องเช็คก่อนว่า DJI RC Support กับตัวใดบ้างสำหรับคลิปนี้พิมพ์ถ่ายทำในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ซึ่งตอนนี้ DJI RC ตัวนี้ Support กับโดรนด้วยกัน 4 รุ่นค่ะ นั่นก็คือ 1 DJI MINI 3 Pro รุ่นที่ 2 คือ DJI Air 2S รุ่นที่ 3 คือ DJI Mavic 3 Classic รุ่นที่ 4 คือ DJI Mavic 3 นั่นเองค่ะสำหรับ 4 รุ่นนี้สามารถใช้งานร่วมกับ DJI RC ที่มีจอตัวนี้ได้ทั้ง 4 รุ่นนะคะ แต่อย่างแรกเลยที่จะต้องทำก่อนที่จะไป pair หรือว่าไป linking เขาเข้าด้วยกันค่ะสำหรับลูกค้าที่มี DJI RC อยู่แล้วกับตัว และต้องการไป linking กับโดรนรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อยเฟิร์มแวร์มา อย่างแรกเลยที่จะต้องทำและต้องสังเกตนะคะ ข้อแรกเลยคือจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว Remote Control DJI RC ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะตอนนั้นก่อน ข้อที่ 2 คืออย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวโดรนให้เป็นรุ่นล่าสุดเมื่อเขาปล่อยข่าวแล้วว่าสามารถ linking ได้กับ DJI RC นั่นเอง ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ของทั้งตัวรีโมท DJI RC และตัวโดรนนั่นเอง ถึงจะสามารถ pair หรือ linking เข้าด้วยกันได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะยกตัวอย่างการ linking remote สำหรับ DJI RC เข้ากับ DJI Air 2S ให้ดูกันนะคะสำหรับโดรนทั้ง 4 รุ่นตัวนี้ Mini 3 Pro Air 2S Mavic 3 Classic แล้วก็ Mavic 3 สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้ง DJI RC N1 และก็ DJI RC Pro นะคะ พิมพ์ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างก่อน เดี๋ยวพิมพ์เอา RC N1 ออกไปก่อน เดี๋ยววันนี้เราตัวอย่างจะ pair DJI RC กับ DJI Air 2S ให้ดูนะคะ ซึ่งวิธีการ pair กับโดรนรุ่นอื่นๆเหมือนกันค่ะ ข้อแรกเลย ตอนนี้ DJI RC Linking อยู่กับ Mavic 3 Classic ค่ะ อันนี้พิมพ์ถอด Lock Gimbal แล้วนะคะ เปิดรีโมท เปิดตัวโดรนนะคะ จะได้เห็นอยู่ว่าพิมพ์ Linking ไว้กับตัว Mavic 3 Classic ซึ่งจริงๆแล้วรีโมทตัวนี้มากับ Mavic 3 Classic นั่นเอง นี่ค่ะสำหรับตัวนี้พิมพ์เป็นรีโมท DJI RC ที่มากับแพ็กเกจของ Mavic 3 Classic นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์จะลอง Linking ให้ดูกับตัวโดรนรุ่นอื่นๆ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยเดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตปิด Mavic 3 Classic ไปก่อน ปิดเรียบร้อยแล้ว เขาจะขึ้นสถานะจอลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพิมพ์จะมา Linking กับตัว Air 2S ให้ดูค่ะ เฟิร์มแวร์ล่าสุดเขาปล่อยว่า Linking กับ Air 2S ได้ใช่ไหมคะ เข้าไปที่คู่มือค่ะ คำแนะนำเชื่อมต่อการใช้งาน ตกลง เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้กับ Mavic 3 Classic ใช้งานได้กับ Mini 3 Pro ใช้งานด้วยกับ Mavic 3 ธรรมดานะคะ แล้วก็ Air 2S นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพิมพ์จะ linking กับตัว Air 2S Air 2S ตัวนี้พิมพ์ถอด Lock Gimbal แล้วนะคะ เปิดตัวโดรน เมื่อเปิดตัวโดรนเรียบร้อยนะคะ รอให้เขาทำการ calibrate กล้องให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เสร็จแล้วพิมพ์เลือกที่ Air 2S นะคะ เขาจะบอกเลยค่ะเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ไม่ตรงกันพิมพ์อ่านให้ฟังแล้วกัน เขาจะขึ้นว่าเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ไม่ตรงกัน อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนการใช้งานให้เลือกดำเนินการที่ปุ่มล่างขวาตรงนี้นะคะ ให้เลือกดำเนินการที่ปุ่มล่างขวาตรงนี้ เขาจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ตรงกันกับตัวรุ่นของ Air 2S นะคะ อัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยเชื่อมต่อกับโดรนอีกครั้ง หากอุปกรณ์รีสตาร์ทโดยอัตโนมัตินะคะ ตกลงค่ะ กดปิดกลับไปค่ะ พิมพ์อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กลายเป็นของ DJI Air 2S เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เข้าไปที่มุมกล้องค่ะ โดรนไม่เชื่อมต่อกันใช่ไหมคะ เลือกมาที่จุด 3 จุดด้านบนตรงนี้นะคะ เลือกไปที่การควบคุมเมนูที่ 2 และเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จับคู่โดรนอีกครั้ง Link นี่นะคะ และให้ไปกดที่ปุ่มแบตเตอรี่ของตัวโดรนค่ะ ให้มีเสียงลักษณะแบบนี้ค่ะ สักครู่เขาก็จะ linking กัน แล้วก็เข้าแอปพร้อมการใช้งานนั่นเอง นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างการ linking กับตัว Air 2S นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะ linking ให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Mini 3 แล้วกันค่ะ ขออนุญาตปิด Air 2S ก่อนนะ หลุดการเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย มาที่ตัวนี้ค่ะ เป็น Mini 3 พิมพ์ถอดล็อก gimbal ก่อน ถอดล็อก gimbal เรียบร้อย เปิดตัวโดรนค่ะ เปิดตัวโดรนเรียบร้อยนะคะ เข้าไปที่คู่มือการเชื่อมต่อเหมือนเดิมค่ะ บริเวณขวาล่างนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ Mini 3 Pro ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เวอร์ชันเฟิร์มแวร์ไม่ตรงกันอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนใช้งานนะคะ เขาจะขึ้นลักษณะนี้ พอดีมันไม่โฟกัสไม่เป็นไรเนาะ ดำเนินการค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดเลือกตกลงค่ะ จากนั้นกากบาทออกไปนะคะที่มุมซ้ายบน แล้วก็เข้าไปที่มุมมองกล้องมุมขวาบนตรงนี้ค่ะ ให้เลือกมุมมองกล้องมุมขวาบน จากนั้นทำวิธีเดิมกับ Air 2S ค่ะ นั่นคือเข้าไปที่จุด 3 จุดนะคะ การควบคุม เลื่อนลงมาด้านล่างสุด จับคู่โดรนอีกครั้ง Link และทำเหมือนเดิมค่ะ กดที่แบตเตอรี่ประมาณ 2 วินาทีนะคะ ค้างไว้ จนดังค่ะ เมื่อมีเสียงดังแบบนี้ รอให้รีโมทและตัวโดรน linking กันค่ะ รีโมทและตัวโดรน linking กันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ linking กันเรียบร้อยกับ Mini 3 Pro เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะสำหรับการ linking remote ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการ linking remote หรือจับคู่รีโมทของ DJI RC หวังว่าทุกท่านจะทำตามกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Phantom Thailand ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ